สวัสดีค่ะ มาพ้อกับฮักแพงอีกแล้วค่ะมื้อนี้สิพามาปลูกต้นองุ่นนะคะ มือใหม่หัดปลูกจ้า ไปรับชมเลยค่ะ ว่าวิธีปลูกเขาเฮ็ดจั่งใดค่ะ ปลูกองุ่นนะคะ มือใหม่เลยค่ะบ่เคยปลูกเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ แล้วก็เตรียมดินนะคะ ดินซื้อมาถุงละ10 บาทค่ะ ดินปลูกนะคะ พร้อมปลูกเลยค่ะ ดินค่ะ ถุงละ10 บาทนะคะ เอาดินใส่กระถางนะคะ
ก็เหลือตัวเดียวละสู
ดินใส่กระถางแล้วก็พอเฮ็ดเป็นหลุมแล้วนะคะเราก็เอาต้นองุ่นเราลงไปค่ะ ตัดก่อนนะคะ เอาคัตเตอร์นะคะ ตัดถุงออกก่อนค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอารากของเขาดึงออกมานะคะ รากเขาจะได้เดินดีๆนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ดึงถุงออกนะคะ แล้วก็เอาดินกบลงไปค่ะ ให้ทั่วเลยค่ะ กบลงไปนะคะ ห่างจากขอบกระถางประมาณ1 นิ้วนะคะ ดินเรานะคะ ไม่ต้องใส่ดินเต็มนะคะ เวลาเรารดน้ำมันก็จะได้ไม่หกออกมานะคะ
เออ
กบดินลงไปให้รอบๆกระถางค่ะ
ไปสวรรค์ไหนกูสร้าง
เอาดินลงไปให้เต็มเลยนะคะ จะรอดหรือร่วงนะคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะ เป็นระยะระยะนะคะ ใส่ดินลงไปเลยค่ะ ดินปลูกเท่ากับถุงละ10 บาทแค่นั้นค่ะ พร้อมปลูกเลยนะคะ ดินปลูกของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ องุ่นเราซื้อมาต้นละ200 บาทนะคะ ดูว่าองุ่นเราจะงามแค่ไหนนะคะ มือใหม่หัดปลูกค่ะ ลุ้นไปพร้อมกันนะคะเพื่อนๆ ว่าต้นองุ่นของแอดมินจะเป็นยังไงบ้างค่ะ มีนกเขามาให้กำลังใจด้วยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เราปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาที่ตากผ้านะคะ เก่านะคะ ที่เราไม่ใช้นะคะ เอามาทำเป็นร้านให้เขานะคะ ให้เขาไต่ขึ้นไปนะคะ
ก็แบบนี้ไงยังเล่นก็ได้
ของที่ไม่ใช้แล้วนะคะ เราก็เอามาใช้ประโยชน์ได้ต่ออีกนะคะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ จับยอดของเขานะคะ ผูกไว้นะคะ เอาเชือกฟางก็ได้ค่ะ มาผูกไว้ค่ะ ใบของเขาสวยมากเลยนะคะ สีเขียว มันเลยค่ะ มันวาวเลยค่ะ ใบของเขาค่ะ ยอดของเขาก็สวยมากเลยนะคะ
อุ้ยลอย
รดน้ำนะคะ ให้ชุ่มนะคะ แล้ววันต่อๆไปก็รดน้ำเช้าเย็นค่ะ แต่ช่วงนี้ฝนตกไม่ต้องรดก็ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ องุ่นนะคะ ต้นองุ่นนะคะ ตอของเขาจะเป็นตอป่านะคะ อันนี้ยอดเขาสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ